งานของพวกเราชาวพุทธนะทำทานคือศีลภาวนาทำไปเพื่อลอดละก,กิเลสเพื่อความดับสนิทของทุกเนื้ยทำอะไรทำเพื่ออะไรต้องชัดเจนวัตถุประสงค์ของเรานะเพื่อลอดละก,กิเลสนะเราจะได้พ้นทุกงั้นวัตถุประสงค์ใหญ่จริงๆปฏิบัติไปเพื่อให้พ้นทุก จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องลดละกิเลสจะลดละกิเลสก็มีเครื่องมือมีทานมีศีลมีภาวนาเรื่องทานมีโอกาสทำก็ทำาศีลมีโอกาสอยู่แล้วต้องตั้งใจรักษาไว้ส่วนงานภาวนาฟังเราดูลึกลับ ที่จริงคือการฝึกจิตตัวเองงานภาวนาคืองานฝึกจิตตัวเองนะไม่ใช่เรื่องอื่นหรอกนี่การจะฝึกจิตตัวเองคือการภาวนามันมีสองแบบสมถะภาวนากับวิปัสสนาภาวนาก็เป็นการฝึกจิตทั้งคู่แต่สมถานั้นฝึกให้จิตมันสงบ วิปัสสนานะฝึกให้จิตมันมีปัญญาให้ได้สมาธิให้ได้ปัญญาน,นั่นเองก็เป็นเรื่องของการฝึกจิตทั้งเส้นถ้าเราละเลยไม่สนใจจิตตนเองก็เรียกว่าเราลูกลูก,ลกคลำคลำทำสมถะเขาไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเห็นเขาทำก็ทำตามเขาไป เฉลิมมิปสัสนานเห็นเขาทามิปัสนาก็ทําตามๆกันไปนะไม่รู้วัตถุประสงค์ไม่รู้เป้าหมายวัตถุประสงค์ของการทำสมถนะนั้นการฝึกจิตให้สงบส่วนวิปสัสสนานะเป็นการฝึกจิตให้มีปัญญาให้รู้ถูกให้เข้าใจถูกตัวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์นะคือ ความรู้ถูกความเข้าใจถูกหรือตัวสมาธิฏฐินั่นเองที่ฝึกกันแทบเป็นแทบตายนะสุดท้ายก็ได้สมาทิฏฐนะไม่มีอย่างอื่นหรอกไม่ได้ฝึกเอาสวรรค์มิมานอะไรนะสวรรค์ไม่เที่ยงเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้